มาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดเผาะ พี่น้อง เห็ดเผาะดอกใหญ่ใหญ่ กำลังออกครับ นี่คือเห็ดเผาะนะครับ สวยๆ ครับ สวยๆ นี่คือเห็ดเผาะ พี่น้อง อุ้ย แตกครับ เห็ดเผาะนะครับเด้อ เห็ดเผาะนะครับ เพิ่งเริ่มเก็บ ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว พี่น้อง ลากๆ ไปเด้ อุ้ย เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ หมานอยู่เด้พี่น้อง